เช็คด่วน iOS 16.3 เวอร์ชัน RC Release Candidate มาแล้วนะครับ ในตัว RC นี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ ก่อนที่จะปล่อยให้เราได้มีการอัปเดตใช้งานว่าแต่ตัว 16.3 นี้มันมีอะไรดีอะไรเด่นไปดูเลย ตัว 16.3 นี้เด่นๆเลยก็จะเป็น Security Key สำหรับ Apple ID นะครับ ปกป้องข้อมูลขั้นสูง นี่จะเป็นแบบนี้ แต่ประเทศไทยคาดว่าน่าจะยังนะ อาจจะต้องรออีกนิดนึง ให้ฉันรอแล้วได้อะไร รอก่อนครับ รองรับ HomePod 2 ที่เพิ่งเปิดตัวออกมา นี่ตัวนี้ก็รองรับครับ พื้นหลัง Black Unity จะเป็นแบบตัวอย่างภาพนะครับ นี่ก็สีสันสดใส แก้ปัญหา Apple Pencil ในแอป Freeform นะครับ ซึ่งบางครั้งเราขีดขีดเขียนเขียนเนี่ยมันไม่ติดสำหรับคนที่ใช้ iPad นะ ส่วนของ Siri ก็มีแก้นะครับสำหรับใครที่ขอเพลงจาก Siri แล้วมันไม่ตรงเนี่ย เขาก็จะแก้ไขนะ และไฮไลท์ที่มีปัญหาล่าสุดเลยนะครับ การที่เป็นสีเขียวแนวนอนขีดๆเนี่ย เขาก็อัปเดตนะครับใน iPhone 14 Pro Max ถ้าใครสนใจเนี่ยก็เข้าไปอัปเดตได้ที่ซอฟต์แวร์ beta โปรแกรมเลยนะ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว